สวัสดีค่ะทุกคนอิดเองนะคะอิดจากช่อง Eeds Channel ค่ะ วันนี้พาทุกคนเข้าไปในบางนะคะ อุ้ย ทุกคนเห็นตัวอะไรไหมนั่นตัวเงินตัวทองนะคะ เป็นทางผ่านที่เราจะเข้าไปในบางค่ะ วันนี้เราจะเข้าไปทำอะไร เราจะเข้าไปเอาปูนะคะ ทุกคนพอดีเราสั่งปูไว้นะคะ จะเป็นปูดำนะ จะทำเมนูอะไร เราจะทำเมนูแกงกะทิปูนะคะคั่วใส่หน่อไม้เดี๋ยวเราไปดูกัน
แก้วสั่งอะไรไว้นะปูใช่ไหม
ดู
ค่ะ
เอาเล็กๆไปไว้นี่เลย เล็กๆมอด
นี่กุ้งนี่ค่ายเพื่อคะ
900ครับ4ตัวโล
อืม
ซึ่งถ้าใส่เล็ก400เลยถ้าใส่มือ 600
อื ม อันนี้900ใช่ไหมคะ
อันนั้น4ตัวโล
อืม หาวเยี่ยวไปนอนได้เยี่ยว
เอาลองโอ้ หางไม้ก็เล็ก
ป้าได้เหรอคะ
รวมโล350
ป้าได้เหรอ
ไอ้ผู้เล็กมันไม่มีนะแต่ตั้งแต่ว่าเอาผู้นี้
อ๋อ
โล350เยี่ยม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  เยี่ยม
แม่น้ำปากแม่น้ำนะคะที่จะออกไปทะเล
ไม่สั่งไม่เกี่ยวไม่สั่ง มันมีอะไรเยี่ยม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 2 โลครึ่ง
ลูกปูนี่ ปูใหญ่ปู นี่ขนาดลูกปลาดี โคตรใหญ่
อืมใหญ่มาก
ใหญ่นี่มันจะเน้นไหมอ่ะ มันเน้นไหมลุง
ไม่ก็นี่ครับ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทำปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปเรามาเตรียมแกงกันเลยค่ะ ของที่ต้องใช้นะคะ1ก็คือมีปูค่ะ2มีหน่อไม้ดองนะคะ3หางกะทิ4หัวกะทินะคะกะปิแล้วก็เครื่องแกงใต้สำหรับเครื่องแกงใต้ในหลาย EP ที่ผ่านมาอีกก็ได้แจ้งทุกคนไปแล้วนะคะแต่วันนี้จะมาทบทวนให้อีกครั้งค่ะเครื่องแกงใต้นะคะก็จะมี1พริกสดนะคะพริกขี้หนูนะคะ2พริกไทยดำ3ตะไคร้4ขมิ้น5เกลือ6กระเทียมแล้วก็7นะคะหัวหอมนะคะถ้าสำหรับแกงกะทินะคะเราจะใส่พริกไทยนะไม่เยอะมากนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมไม่เยอะนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะฉุนนะคะลำดับแรกเลยนะคะก็นี่ค่ะเอากะปิแล้วก็เครื่องแกงนะคะไปคลุกรวมกันแล้วก็เทใส่นี่ค่ะแล้วให้ละลายนะคะเทใส่ลงไปที่หางกะทินะคะแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะคนเครื่องแกงให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อหางกะทิและเครื่องแกงเดือดดีแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะทุกคนก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปนะคะแล้วก็ต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะวนกันให้เข้านิดหนึ่งนะคะให้หน่อไม้ที่เราต้มนะคะเข้ากับเครื่องแกงให้ดีนะคะหลังจากนั้นนะคะทุกคน รอให้น้ำแกงเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนและดำเนินการ เติมพระเอกลงไปค่ะนั่นก็คือปูดำนะคะทุกคนไม่ใช่ปูม้านะจะเป็นปูดำสดๆจากทะเลเลยนะคะเนื่องจากว่าเราอยู่ทางใต้นะคะและที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะบอกเลยนะทุกคนว่าปูดำนะคะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นชื่อมากเลยค่ะในความสดความอร่อยและก็ความแน่นค่ะถ้าเกิดใครมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แนะนำเลยนะคะต้องกินแกงส้มปูหรือกินแกงคั่วกะทิปูใส่หน่อไม้ดองนะคะ นี่ค่ะวันนี้ปูทั้งหมดนะคะ1.5 กิโลนะคะได้เติมลงไปแล้วหลังจากนั้นนะคะทุกคนแล้วก็เติมหัวกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะให้อร่อยตามชอบใจมีอะไรบ้างก็มีน้ำตาลนิดมีเกลือหน่อยนะคะเราจะไม่ค่อยใส่น้ำปลาลงไปเสร็จแล้วค่ะทุกคนเรียบร้อยค่ะแล้วก็ดำเนินการเอาขึ้นมาเลยนะคะตักใส่หม้อแบ่งให้กับพระในบ้านก่อนนะคะนั่นก็คือพ่อกับแม่นะคะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ฉันจะได้กินแกงกะทิปูใส่หน่อไม้ ค่ะ
เอาแล้วแต่เดี๋ยวหยิบเอง
เอาผักนั้นให้ย่ากัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นไงคะนี่เอาเข้ามาข้างในแล้วหน้าตาน่าทานไหมคะวันนี้เราจะมีผักหน่อนะคะก็คือผักคอสนะคะจะเป็นผักสลัดแล้วก็จะมีมะระสดนะคะหั่นฝอยแล้วก็มีผักอื่นๆอีกมากมายนะคะแล้วก็เป็นผักบ้านๆนะคะและวันนี้เรายังมีอีกเมนูหนึ่งค่ะจะอยู่ใน EP ต่อไปนะคะไปค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ตักแล้วนะคะเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารค่ะนี่หน้าตาแม่ครัวนะคะก็คือใบแก้วนะคะใบแก้วจะเป็นคนทำนะคะเมนูนี้ส่วนของอีจะอยู่ในเมนูต่อไปนะคะทุกคนบอกเลยนะว่าอร่อยแล้วก็เด็ดมากวันนี้ข้าว2จานเลยค่ะ
เอาจริงเหรอ
น่ากินไหมคะ
ไม่เป็นไรปูฉันสามารถแต่กุ้งฉันไม่สามารถเธอสังเกตดูไหมฉันกินกุ้งฉันไม่เคยแกะเลย
จานนี้นะทุกคนอีทบอกเลยนะถ้าไปสั่งที่ร้านอาหารนะคะ
ฉันกินทั้งตัว และฉันก็ คนที่ออกัสจะเลือกที่จะไม่กินกุ้งและจะคอมเมนต์แม่เท่าต้นรายการว่าอย่าซื้อปูมันนะแม่
ไม่ต่ำจาก 1,000 นะคะถ้าปูไซส์ขนาดนี้ เพราะเวลาไปสั่งอาหารทะเลทางใต้นะคะเขาจะไม่คิดเป็นจานเขาจะไม่คิดเป็นถ้วยนะคะเขาจะคิดตามน้ำหนักปูจ้า
กับ พี่ออกัสไม่ชอบ คนไม่ค่อย